ครับก็สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube ฟิล์มอุดรดั้มซิ่งนะครับผม เจอกันอีกคลิปหนึ่งครับกับ รถแบ็คโฮ Komatsu PC 200 รุ่น 8 นะครับ ทีมงานเสี่ยอ๊อดครับผม อยู่ที่บ่อลูกรังนะครับ ในงาน ขุดลอกนานะครับขุดลอกนาตักหินลูกรังนะครับ มาแล้วครับผมเสี่ยแบ็คจอมแกล้งครับผม โอ้ทีนี้เขาก็ไม่ได้แกล้งเราแล้วครับ กลับไปขับรถดั้มตัวเองนะครับผม เราก็ไม่ต้องกลัวครับทีนี้ว่าจะโดนแกล้งครับผม <laughs> ส่วนใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟิล์มอุดรดั้มซิ่งด้วยนะครับผม บรรยากาศ หลังฝนตกครับเมื่อวานนี้รู้สึกว่าจะตกหนักพอสมควรนะครับ นี่ครับโฉมหน้าของเสี่ยแบกจอมแกล้งครับผม เป็นงานลูกรังงานเที่ยวนะครับผม ก็วิ่งเป็นงานเที่ยวชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูโฉมหน้ารถเสี่ยแบกครับ โอ้เห็น มีเพิ่มเติมก็ กระจกนาซาครับท่านผู้ชม เสี่ยแบ็กก็ติดกระจกนาซาเพิ่มครับ โอ้ ไปไหนแล้วเสียแบ็ก ห่วยคือเงาแท้นี่ไหม กระจกคือเงาแท้กระจกไหม <laughs> ไปยัง โอ้บรรยากาศนี่ค่อนข้างจะ แปรปรวนครับผม <laughs> เดี๋ยวมืดเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างครับ บรรยากาศไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่ครับผม กลัวว่าฝนจะตกครับนี่ เดี๋ยวมาดูว่าเสี่ยแบ็กจะพ่นหมึกไหมรอบนี้นะครับ เขาจะ ปล่อยควันดำให้เราเห็นไหมนะครับ <laughs> เจ้าร็อกกี้165ครับ โอ้ใส่เยอะเหมือนกันครับนี่ ซื้อไปแล้วคุ้มเลยนะครับลูกค้านี่ รู้สึกว่าคุ้มค่ามากครับกับลูกลังนะครับ เที่ยวละประมาณ500-600 บาทนะครับนี่ ลูกลังนะครับ โอ้ ทางค่อนข้างจะโยกเยกโยกเยกครับผม โอ้ รอดไหมรอดไหมโอ้เรียบร้อยครับผม <laughs> โอ้ โอ้ เรียบร้อยครับโอ้ โอ้สงสัยอยากให้ช็อตเด็ด ทางช่องเราครับนี่ <laughs> โอ้ได้ช็อตเด็ดแล้วครับเสี่ยแบ็คไม่รอดครับโอ้เรียบร้อยเปลี่ยนเครื่องใหม่ไม่แรงครับไม่แรง <laughs> เดี๋ยวต้องพึ่ง เจ้าสโลเหลืองครับผม <laughs> โอ้ยเสี่ยแบ็คเจ้านี่ ไม่ผ่านไม่ผ่าน โอ้ รอรถแมคโครลูกเพ่ กำลังเดินมา นี่ครับ แล้วเรามาดูฝั่งควันดำๆนี่ครับผม <laughs> มาแล้วครับเจ้าสโลเหลืองครับผม โอ้ เจ้าสโลเหลืองสะกิดท้ายนิดเดียวครับ <laughs> ขึ้นสบายเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องตกแต่งทางใหม่นะครับ ทางค่อนข้างจะหนืดครับผม แล้วก็ โยกเยกครับ ไม่เป็นไรครับที่รถแมคโครนี่ยังอยู่ใกล้ครับผม เดินมาไม่ไกลครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมโอ้บรรยากาศก็ มีแสงแดดแล้วครับ บรรยากาศรู้สึกว่าจะแปรปรวนครับผม <laughs> เดี๋ยวแดดเดี๋ยวมีเมฆฝนนะครับ พอแดดมาก็จ้าเลยนะครับ เที่ยวต่อไปครับผมเสี่ยสมชัยนะครับ ฮีโน่สิงห์ไฮเทคเหมือนกันนะครับโอ้ ค่อนข้างจะมีแต่ฮีโน่นะครับ <laughs> สิงห์ไฮเทค195ครับท่านผู้ชม โอ้ใครเราจะเข้าใจชีวิตบรรเลงนะครับ <laughs> โอ้ใส่แว่นตาเท่แท้ <laughs> โอ้ นี่ครับสติกเกอร์บอรุ่งเรืองครับผม ส่วนมากคันนี้นี่จะไปวิ่งกับเสียบอยนะครับ โอ้ค่อนข้างจะ ย้อนแสงครับผม เปลี่ยนมุมมาดูฝั่งด้านนี้ครับท่านผู้ชม ก็ยังดีกว่ามุมเมื่อกี้ครับ โอ้ใส่เยอะทุกเที่ยวเลยนะครับ สุดยอดครับทีมงานเสี่ยอ๊อดนี่ ใส่ลูกลังนี่ใส่เยอะงานเยอะครับผม <laughs> ลูกลังขึ้นมาตรงนี้นี่ไม่ค่อยจะหนาเท่าไหร่ครับผม ลูกลังไม่ค่อยหนาเหมือนตอนที่อยู่ฝั่งด้านในนะครับ ตอนอยู่ฝั่งด้านในนี่ลูกลังหนามากครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับ อยู่ตรงนี้ก็ความหนาอยู่ที่ประมาณ เกือบ50 เซนนะครับ เอา โอ้มาแล้วครับ คันนี้ก็เป็นฮีโน่เหมือนกันครับผม โอ้อยู่มุมฝั่งนี้นี่ค่อนข้างจะ สวยครับผม <laughs> ภาพค่อนข้างจะสวยนะครับ ลูกลังก็ ใกล้จะหมดแล้วครับนี่ สงสัยจะ หมดตอนฝนมาอีกประมาณ ถ้าขุดจริงๆนี่ไม่ถึง1 อาทิตย์ครับผม ถ้าวิ่งทุกวันนะครับ ไม่ถึง1 อาทิตย์ก็น่าจะหมดครับผม โอ้ เจอก้อนแม่ลังด้วยครับผมด้านล่างนะครับ โอ้ ไปแล้วครับผม โอ้แต่ละเที่ยวนี่รอไม่นานนะครับ แต่ละเที่ยวนี่ แป๊บเดียวครับกับรถใหญ่ๆครับผม ทางก็ค่อนข้างจะโยกเยกนิดนึงนะครับ <laughs> เที่ยวต่อไปครับเจ้า NPR 120 นะครับ น่าจะ120ครับดูจากหัวการ์ตูนแล้วนะครับ <laughs> เสี่ยอ๊อดนี่ รู้สึกว่าจะมีงานเยอะครับช่วงนี้นะครับตั้งแต่ ออกรถคันนี้มานะครับ ตั้งแต่เสี่ยอ๊อดตัดสินใจเอา รถขุด Komatsu ขนาด200นะครับ รู้สึกว่างาน ขุดงานรถดั้มนี่ จะเยอะครับท่านผู้ชม รถดั้มวิ่งรวมก็เยอะนะครับ แต่ก่อนนี่เป็น PC 100 รุ่น 3 นะครับ คันที่เสี่ยแบ็คขับแต่ก่อนนะครับ รถดั้มก็เยอะเหมือนกันแต่ว่า มันได้รอนานครับเพราะว่ารถมันเก่านะครับ แล้วก็ค่อนข้าง จะไม่ค่อยมีแรงนะครับ คันเก่านะ พอคันนี้มานี่ แป๊บเดียวไล่รถออกครับผม <laughs> กับบุ้งกีใหญ่ๆนี่แป๊บเดียวเต็มนะครับ ก็เปิดลอกเอาหน้าดินไว้เหมือนเดิมนะครับผม ไว้ทำนาข้าวเหมือนเดิมนะครับก็เอาเฉพาะชั้นลูกรังนะครับผม ลูกรังก็อยู่ไม่ลึกนะครับเปิดหน้าดินไปประมาณ 20-30 เซนนะครับ ไม่ถึง30 เซนด้วยซ้ำครับผมก็เจอเป็นชั้นลูกรังแล้วนะครับ แถวนี้นี่ชั้นลูกรังบางจุดนี่ เมตรกว่านะครับ ชั้นลูกรังความลึกนี่อยู่ที่เมตรกว่าก็มีครับ แล้วแต่เราจะไปถูกจุดนะครับผม แต่ว่า มีทุกที่ครับลูกรังนะครับ แถวนี้นะครับ อยู่โซน อำเภอประจักษ์นะครับผม จะมีอยู่ทุกที่ครับ เว้นแต่ว่าเราจะไปขุดลอกนะครับ เจอ ลูกรังหนาหรือว่าลูกรังบางนะครับ แต่ ไม่ว่าจะหนาหรือบางมันก็สวยอยู่ครับผมแถวนี้นะครับ ที่แถวนี้นี่มีโฉนดหมดครับผมไม่ต้องกลัวนะครับ มีโฉนดที่ดินหมดเลยนะครับ โอเคครับส่วนวิดีโอชุดนี้ผมต้องลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ กับทีมงานเสี่ยอ๊อดครับผม Komatsu PC 200 รุ่น 8 นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟิล์มอุดรดั้มซิ่งด้วยนะครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ